สวัสดีครับท่านผู้รับฟังรับชมทุกท่านมีข้อมูลเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก มาให้รับชมรับฟังอีกหนึ่งรุ่นครับคือเหรียญที่ระลึก 10 บาท 2 สี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 12 สิงหาคม 2547 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสร้างขึ้นในโอกาสพิเศษและมีราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ ข้อมูลของเหรียญที่ระลึก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 12 สิงหาคม 2547 ชนิด โลหะสองสีน้ำหนัก 8.5 กรัม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 6 ล้านเหรียญราคาปัจจุบัน โดยประมาณ เหรียญไม่ผ่านใช้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 40 บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานอาจมีราคาอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 15 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญเหรียญสภาพสวยงาม ผ่านการใช้งานเศร้าราคาอาจจะสูงกว่าเหรียญไม่ผ่านใช้ ซึ่งข้อมูลราคาล่าสุดของเหรียญสภาพสวยงาม ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดจากข้อมูลที่ได้มาเหรียญหายาก เช่นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดเศร้าราคาอาจจะสูงกว่าเหรียญปกติมากขึ้นอยู่กับความหายาก และความต้องการของนักสะสม หากท่านชื่นชอบข้อมูลแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ